สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีชาร์จไฟรถยนต์นะครับผม ตอนนี้แบตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าดูตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะไม่ยากครับ อันนี้จะมองเห็นง่ายกว่านะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าผมชาร์จก่อนนะกลัวแบบว่ามีอะไรเร่งด่วนนี่ <coughs> จะได้แบบว่าไปไวๆได้เลยครับ เพราะว่า บางทีมันใช้เวลาชาร์จนานเหมือนกันครับ เพราะพออยู่แม่กูนะครับ มาจากแม่สอดประมาณ สิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองแม่สอดนะครับ แต่ว่าผมก็มาทุกวันครับ แต่บางครั้งนี่แบบว่าเผื่อมี อะไรจำเป็นแบบว่าต้องรีบไป ด่วนนะก็คือจะได้ไปทันครับ ตอนนี้จะขอแบบว่าชาร์จแบตก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักนึงต้องไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับ วันนี้จะมา ให้ดูนะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับ ของเราก็คือมันต้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาสายของผมนี่จะใช้สาย ซี ซี เอส นี่นะครับ แล้วก็ เปิดที่รถนี้ครับ ผมจะให้ไม่ครบนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์มีเครื่องเดียวครับ ผมก็ต้องแบบว่า ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวถ่ายมันลำบากหน่อยครับ เพราะมันจะเห็นไม่ครบครับ เดี๋ยวขออนุญาต ตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าต้องสแกนเครื่องนึงนะครับ ผมครับผม เดี๋ยวมีต่อครับ ต่อจากคลิปนี้เลยครับ ตัดต่อเลยครับ ครับผม อันนี้คือผมเอาสาย ซี ซี เอส เนี่ยครับ มาเข้ากับ รถคันนี้นะครับ ต้องหาอันนี้นะครับ พี อี เอ นะครับที่ครับ พี เอ W อะไร วอต้านี่ครับ ผมเข้าไป แล้วก็เราเลือกที่สแกนนะครับ เลือกที่สแกนนะครับ นี่ครับผม ก็เราก็เลือกที่ขอให้ตรงกับอันนี้นะครับ ห้าสิบ กิโลวัตต์ ซี ซี เอส ทู นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาสายชาร์จ มาใส่ก่อนนะครับ อันนี้นะครับคือแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับ มันจะใช้เวลาเหลือประมาณเท่าไหร่ คือมันจะมีเวลาบอกนะที่ ยี่สิบ ตอนนี้ ยี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ ถ้าเราจะไม่ชาร์จไปแล้วก็เราก็ต้องกดหยุดการชาร์จนะครับ แล้วก็ดึง ไอตัวชาร์จออกนะครับ ไม่งั้นนี่มันจะเสียนะครับ นี่คือจะให้ดูครับวันนี้ว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ แล้วก็ใช้เงินกี่บาทนะครับ ตตอนนี้จะ สี่สิบเจ็ดไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันจะชาร์จไวตอน ที่ไม่ที่แบบไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะชาร์จไวครับแต่ถ้า หนึ่งถึงสิบเก้า ยี่สิบ นี่คือมันจะชาร์จช้าแล้วก็ถ้า แปดสิบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยนี่มันจะช้าเหมือนกันครับ ยังไงก็ตามตามการดูนะครับ จะได้แบบว่าตัดสินใจ ถูกครับว่าจะซื้อรถไฟฟ้าดีหรือไม่ซื้อดีนะครับ แต่ผมว่ามัน สำหรับคน คนในเมืองนี่มัน มันดีกว่าครับมันถูกกว่าครับแล้วก็ใช้งานไม่หนักครับใช้รถ ไม่ขนของเยอะไม่ขนของหนักมันจะดีครับ เดี๋ยวพาไปดูในรถนะครับผม นี่ต้องรอสักพักหนึ่งครับ น่าจะประมาณ ถ้าเอาแบบว่าเต็มๆนี่ก็คือ น่าจะเป็นแบบว่าสี่สิบกว่านาทีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูในรถนะครับ ตอนนี้อ๋อต้องใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้านาทีนี้ตีไปที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้กลายเป็นห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่กำลัง ดูแบตเตอรี่ได้สองที่นะครับตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทรถไว้เลยนะครับน่ารอเลยครับไม่ไปไหนครับ ไม่รู้ไปไหนดีครับดีกาแฟก็ ไม่โอเคครับกาแฟกินตอนนี้ตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับครับ นี่พออยู่ที่ สถานีบาจานครับผมเติมน้ำมันว่าผมมาเติมชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หมุนให้ดูนะครับ โอ้มีเพื่อนบ้านมาแล้วครับผม อีกคันหนึ่งครับผม เขาใช้รถยี่ห้ออะไรครับไม่กล้าดูครับไอเขา รถเขาดีกว่าผมหลายเท่าเลยครับดออะไรวะดออันนั้นคือไม่ออกครับดอดอพินหรือเปล่าครับ ผมไม่ออกครับ มีเพื่อนแล้วนะครับผม เวลาชาร์จแบตนี่ มันต้องดูหน้าหน้าปากหน้าจอด้วยครับแบบว่าว่า เชื่อมต่อคือสายชาร์จแบตบางทีเรา เราใส่ปุ๊บมันไม่ติดคือมันหลวมมันไม่มันไม่เข้าล็อกไงเราก็ต้องแก้ไขดูนะครับเราก็ต้องไปดึงออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ <coughs> อันนี้ใช้แล้วไม่ต้องห่วงครับ คือมัน ปลอดก็ปลอดภัยอยู่แล้วเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ ถ้าเราใช้ดีดูแลดีมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ แล้วก็เวลานี้จะมีบอกตัวนี้ครับเมื่อกี้ห้าสิบห้านาทีตอนนี้เหลือห้าสิบสามครับ ใช้รถไฟฟ้านี่มันมันมีตั้งค่าเยอะ แล้วแต่เรานะครับ มันมีให้แบบว่าเยอะ พวกนี้นี่ถ้าซื้อค่อยดูก็ได้นะครับ ตั้งค่ารถก็มี <coughs> นี่เวลาเราขับใช่ไหมมันจะเสียงเงียบมากเลยนะแบบนี้ ถ้าจะเปิดนี่เป็นเสียงเทคโนโลยีนะครับ คนข้างนอกจะได้ยินแบบนี้ครับ แต่ถ้าไม่ชอบเสียงนี้ก็เอาไปเสียงเครื่องยนต์ก็ได้ครับ นี่ แต่ผมไม่ชอบเลยครับเสียงนี้ เวลาผมจะตั้งค่า ผมจะชอบฟังเสียงนี้ แต่ว่า ผมปิดมากกว่าครับส่วนมากครับถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองครับ <coughs> ผมผมจะปิด เลือกไปปิดหมดเลยนะครับ มันจะมี ฟังก์ชันเยอะนะครับที่แบบว่าเออ เนี่ยครับถ้าซื้อค่อยค่อยมาดูได้ครับแต่ว่านี้ให้ดูเฉยๆครับมีเยอะ มันมีหลายแบบครับแต่อันนี้มันเหมาะกับ iPhone นะครับ <coughs> แต่ก็ผมนี้ก็ผมนี้ไม่มีนะครับ iPhone มีแค่แบบนี้ครับ อันนี้ก็เปิดปิดกระบะท้ายก็นี่ปัดน้ำฝน นี่ ในใจไฟก็มีมันมีตั้งค่าให้หมดครับอันนี้ก็น่ารัก กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ <coughs> ผมไออยู่นะครับ วันก่อนก็ไปเตะฟุตบอลไปแข่งฟุตบอลครับนะยูทูบเบอร์ ผมก็วิ่งไม่ไหวครับเพราะว่า ไอมีอาการไอเยอะครับ แต่ยังไง ผมจะเน้นรถนี่ครับวิธีการใช้รถครับ แล้วก็ผมใช้ไปเป็นยังไงบ้างจะบอกเพื่อนๆนะครับ ผมก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับที่แบบว่าพูดไม่ค่อยชัดพูดรีบพูด คือมันยังไงไม่รู้ครับมันเขินคือไอไม่รู้ครับ <coughs> เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนานะครับ นี่มีเพื่อนเพื่อนมา เนี่ยนะครับ ไม่รู้จักหรอกครับแต่ว่ามีเพื่อนที่แบบว่าใช้รถด้วยกันครับรถไฟฟ้านะครับ ของผมนี่ใช้นิต้านะครับนิต้า วี ทู นะครับ รุ่น smart นะครับรุ่นแบบว่ารุ่นท็อปนะครับ <coughs> ถ้าใครมีงบเยอะก็ซื้อรถที่ดีกว่านี้ก็ได้ของผมนี่ ซื้อคันที่แบบว่าที่น่าจะต่ำสุดในตลาดแล้วครับ น่าจะแบบว่า แย่สุดละแต่ว่ามันก็น่าใช้ได้มันก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากๆนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ใครที่ สนใจก็ซื้อได้นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อรถแบบว่าผ่อนก็ติดต่อผมมาได้นะเดี๋ยวพาไปหา ไฟแนนซ์แล้วก็ เซลล์ที่ทำให้เราดันให้เราผ่านง่ายๆนะครับ เอ่อตอนนี้ก็ ขอพักนะครับ เดี๋ยวรอไปที่ แบตที่จะเต็มนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะเพราะว่าใช้โทรศัพท์ตัดต่อ <coughs> อัพโหลดอัพโหลด YouTube มันจะช้านะครับ เอาแค่พอดีพอดีครับ ตอนนี้สาระยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยๆป้อมเข้าไปนะครับ อันนี้ น่าจะเกือบสองอาทิตย์แล้วครับ ที่แบบว่าเอารถมานะครับ ค่า สองหรือสามอาทิตย์จำไม่ได้ ค่าน้ำมันนี่เออค่าไฟฟ้าน่าจะไม่ถึง ยังไม่ถึงหนึ่งพันนะครับ ถ้าเป็นปกติรถยนต์ของผมนี่ <laughs> ถ้าขับเยอะแบบนี้น่าจะ หกเจ็ดแปดพันนะครับ แต่อันนี้นี่ยังไม่ถึงพันนะครับ มันก็ช่วยประหยัดได้เยอะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า นาทีนะครับ โอ้สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ยังไงก็รอรอ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยว จะเอาคลิปมาต่อนะครับ คลิปที่ว่าต่อจบนะครับ ขอพักแป๊บนึงนะครับ ในขณะที่เราชาร์จแบตรถยนต์อยู่เราจะไปไหนก็ได้นะครับ เข้าน้ำกินกาแฟ กินข้าวยังไงก็ไปได้นะเดินเที่ยวได้ประมาณ ตามเวลาที่กำหนดนะที่เขากำหนดไว้ประมาณเมื่อกี้ห้าสิบห้านาที ก็เราก็ตีประมาณสัก เราไปสักสี่สิบ สี่สิบห้านาทีกลับมาเลยก็ได้ครับหรือว่าจะห้าสิบห้านาทีก็ได้ครับ แต่ว่า เวลาเราไปนี่เราดูที่นี่ก็ได้นะครับ กดผิดนะครับ ที่อะไรวะ พี อี เอ แล้วก็ Water นี่ครับเข้าไป ผมอ่านออกถูกหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมีอัปเดตตลอดเวลาครับ เราอยู่ข้างนอกเราไปเที่ยวโรบินสันไปตรงไหนก็ได้ครับ คือไปไกลสักหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตร หรือว่าไปสัก สองสามกิโลก็เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ <coughs> รถก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรศัพท์ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มันจะเห็นแบบนี้ ตอนนี้ใช้เวลา ประมาณสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ แบตเตอรี่ขึ้นที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จำเมื่อกี้แบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แรกๆ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะครับ ตอนนี้กลายเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อันนี้มันดูได้ตลอดเวลาครับ ถ้าเราจะไม่ชาร์จแล้วก็ แล้วก็กดหยุดชาร์จก็ได้ แล้วก็ดึงสายชาร์จออก แต่ว่าเราก็ไม่ควรไปไกลนะ เพราะว่า เราต้องกันไว้เผื่อมีอันตรายมีอะไรเกิดขึ้นประมาณนี้หรือเปล่า แล้วก็คนเขามาต่อคิวหรือเปล่า แบบนี้เราต้องเห็นใจด้วยนะครับ <coughs> อันนี้คือเราจะใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็พอชาร์จแบตเสร็จเราจะดูออกปุ๊บมันจะบอกเลยว่าเราใช้เงินไปกี่บาทกี่บาทแบบนี้ครับ เดี๋ยวติ๊กให้ดูนะครับ อันนี้เราผมเติมเงินนะครับ ก็ดูได้หรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่กล้ากดเนาะ รอให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวกลัวพลาด เดี๋ยวยังไงรอดูตอนที่แบบว่าเสร็จเลยนะครับ จะใช้เวลากี่นาทีแล้วก็ ใช้เงินกี่บาทนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ แล้วก็ ถ้าเทียบแล้วเป็นกิโลใช้เดินได้กี่กิโลวิ่งได้กี่กิโลประมาณนี้ครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่วิ่งให้หมดนะครับ เพราะว่า ถ้าต่ำกว่า ที่จริงนี่กว่าผมนี่ อยากจะแบบว่า เหลือสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยมาเติมแบบเนี้ย แต่ว่า มันเผื่อไว้ดีกว่าเผื่อมีอะไรเร่งด่วนปุ๊บมันจะทันนะครับก็คือ คือจะไม่ต้องรีบมาชาร์จนะครับ ถือว่าไปได้เลย ใช้รถไฟฟ้าแล้วมันจะประหยัดจริงครับ <coughs> แต่ว่า มันน่าเป็นห่วงที่ คือประกันพวกนี้มันต้องเข้าสู่บริการพวกนี้มันก็เสียเงินเยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ สำหรับคนที่ใช้รถเยอะวิ่งเยอะนี่มันจะคุ้มค่านะครับ แต่คนใช้วิ่งวันละ ไม่ถึงสิบกิโลแบบนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ แต่ของผมนี่วันนึงก็ ค่าต่ำก็สามสิบกิโลครับ ไปมาครับผม อยู่บ้านมาโรงเรียนแล้วก็มาที่ทำงานแล้วก็กลับ ไปโรงเรียนต่อรอบนึงแล้วก็กลับไปบ้านแบบนี้ครับ คือยังไม่รวมแบบว่าวิ่งงานออกไปข้างนอกนะครับ ถ้ามีวิ่งงานออกไปข้างนอกด้วยนี่คือคุ้มนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ <coughs> ผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับ ยังไงก็ ทนทนฟังไปนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพักหน้าจอนี้ครับ เดี๋ยวดูไปภาพ นะครับ ครับผมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มันจะมีอันนี้ อันนี้ อันนี้เรา reset เวลาได้ระยะทางได้ตลอดนะครับ อันนี้วิ่ง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร แต่ถ้ามากดที่หน้าจอนี่นะครับ มันจะเลื่อนไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้ระยะทางที่ตอนนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าวิ่งได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ อันนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถผมนี่ใช้ วิ่งทั้งหมดมานี่คือ อันนี้นะครับ วิ่งมา หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบหก กิโลแล้วนะครับ ใช้ ใช้เยอะหรือเปล่าไม่รู้ครับ สองสามอาทิตย์ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับไฟฟ้าหรือเปล่าผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันครับ น่าจะเวลาแล้วก็อันนี้ สามสิบสี่จุดศูนย์ อะไรองศาเซลเซียสเหรอ อากาศมันร้อนขึ้นอ๋ออากาศข้างนอกเนาะ เขาบอกแบบนี้เนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง นี่คือ กำลังน่าจะเป็นกำลังไฟฟ้าหรือเปล่าที่เข้ามา หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับนี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันครับ <coughs> ตอนนี้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมนี่จะแบบว่าจะมีคลิปยาวๆหน่อยแต่ว่ามันยาวไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันลงเครื่องมันตัดต่อช้าแล้วก็ <laughs> ตัดต่อนี่มันต้องรวมไฟนี่มันช้าใช้โทรศัพท์นะครับ ผมไม่ใช้คอมนะครับ แล้วก็มันจะช้า แล้ว แล้วก็กว่ามันจะดึงลง YouTube ช่อง YouTube ได้นี่ช้านะ นี่ใกล้เวลาเลิกงานครับ แล้วก็ลืมบอกนะครับว่าเวลามาชาร์จนี่คือแต่ละเวลานี่ ราคาไฟฟ้ามันจะไม่เท่ากันครับ ถ้านอกเวลานี่น่าจะถูกกว่าครับ แต่ผมมาใช้เวลาก็คือในเวลาราชการครับ คือมันจะค่าไฟน่าจะแพงครับอันนี้มันเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยศึกษาดีๆแล้วก็มาบอกเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขอพักคลิปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกินครับผมครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือใช้เวลาในหน้าปากนี่อีกยี่สิบนาทีครับบอกยี่สิบนาที คือมันจะช้าชาร์จแบบช้าหน่อยนะครับ นี่ใช้เวลา ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ อันนี้เหลืออีกยี่สิบนาที เอ๊ะมันก็ไวมันก็ไวอยู่เนาะไม่ถึงห้าสิบห้านาทีนะครับ แต่ว่าเวลาเวลาของเขานี่น่าจะ น่าจะไม่ค่อยตรงกว่า มันขึ้นอยู่กับไฟบาไฟนี่มันมาไม่พอดีไง แล้วมันก็ มาน้อยมาเยอะแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ตอนนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในหน้าปากขึ้น ตอนนี้หน้าจอก็ขึ้น แปดสิบหก เหมือนกันครับ อันนี้แอปนี้สำหรับการไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ แม่สอดนี่มีใช้แค่ นี่แม่สอดนี่มีแค่ที่เดียวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะต่อให้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ กลัว <laughs> กลัวที่สุดคือลงยากครับเพราะโทรศัพท์ไม่ค่อยโอเคนะครับ ครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมจะเอาแค่เท่านี้นะครับ ที่ใส่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่แค่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยไปไหนไกลนะครับใช้ แค่ในตัวเมืองเมืองแม่สอดครับแล้วก็ไปแม่กุนิดเดียว มันเพียงพอแล้วนะครับ สาม ที่ที่นี่สามวันสี่วันครั้งครับมาเติมนะครับมาชาร์จแบตนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าหมดเท่าไหร่ตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับน่าจะครบร้อยพอดีครับกว่าคลิปจะจบนะครับ ตอนนี้กลับมาดูที่หน้าจอนี้นะครับว่าเท่าไหร่แล้ว อยู่ไหนกันนี่อันนี้ ตอนนี้ก็คือที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออีกประมาณห้ากิโลวัตต์นะครับ หรือเปล่านะน่าจะห้ากิโลวัตต์นะครับเพราะว่า แต่เวลาใช้ไปประมาณห้าสิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ในหน้าปากนี่จะเหลือหนึ่งนาทีนะครับที่รถยนต์นะครับ แต่ว่า ผมจะพอเท่านี้นะครับ เวลาชาร์จเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง เราจะดึงสายชาร์จออกใช่ไหมเราต้องกดที่หยุดชาร์จนี่แหละครับ นี่นะครับผมจะกดให้นะครับ อันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะคำนวณว่าเสียเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องกดหยุดชาร์จก่อนนะครับผมกดแล้วนะครับ แต่มันจะช้าหน่อยเพราะมันคำนวณเยอะครับ <coughs> อันนี้เรียบร้อยนะครับ หมดไปที่เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทครับหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทนะครับใช้ไฟทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดอะไรวะจุดเก้าห้า กิโลวัตต์เฮ้หรือเปล่าไม่รู้ อ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันหมดไปประมาณร้อยร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบสามบาทนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดตกลงนะครับตัวนี้ พอเรากดเสร็จแล้วเราก็ดึงออกนะครับดึงออกแบบนี้นะครับ นะครับผม แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาไปว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันต้องมาปิดนี่นะครับ ต้องปิดฝาไอ้ฝาต้องปิดข้างล่างก่อนนะครับปิดข้างบนก่อนนี้มันไม่ได้ครับเพราะมันเขาทำล็อกไว้ที่ข้างล่างก่อน ก็ ปิดข้างบนด้วยนะครับ มีฝาแบบไม่ยากนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ ตอนนี้รถเหลือก็เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อกี้ไม่ถึงเก้าสิบเก้ายังไม่ดีพอนะครับ แต่รถมันชาร์จไปเยอะ ตอนนี้รถมันอยู่วิ่งได้อยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ แต่ว่ามันไม่ถึงหรอกที่จริงอะ แล้วก็ ระยะทางการวิ่งนะครับ <coughs> อันนี้ผมจะรีเซ็ตนะครับ เวลาระยะทาง เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ผมจะกดที่ตรงนี้นะครับ น่ารักก่อน ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกไปข้างบนนะครับ รีเซ็ตข้อมูลกับขับขี่นะครับ พอถ้าเรารีเซ็ตปุ๊บตัวนี้เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งกิโลเมตรนี่มันจะหายนะครับ ดูนะพอจะกดให้นะครับ มันจะได้รู้ว่าเราขับไปเท่าไหร่ แบตเตอรี่มันจะขับได้กี่กิโลเมตรแบบนี้ครับ นี่กดเรียบร้อยนะครับ มันจะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับ ครับ ยังไงถ้าผมขับไปขับมาถ้า ได้ระยะทางที่สูงพอแล้วเดี๋ยวจะเอามาลงให้นะครับ ยังไงก็ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ